สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด ในงวดประจำวันที่8 ธันวาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 7 นะครับผม สำหรับวันที่ 7 แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม 5 ไม่มานะครับผม 5 ดับนะครับผม ก็มาเฉพาะ 2 นะครับผม มา 2 4 ในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ 2 6 สายวิ่งสายรูดนะครับผม แล้วก็มา 2 7 ในรอบปกติ สำหรับในชุดเบิ้ลนะครับผมมา 2 2 ในรอบ VIP นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับ วันที่ 8 ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับวันที่ 8 นะครับผม จะอยู่ที่ 1 1 กับ 8 1จะมี 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 1 8 8จะมี 8 2 8 3 8 4 8 6 และก็ 8 7 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 44 55 77 แล้วก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 814 317 182 แล้วก็ 684 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ